คิวผมไปไหน
สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ วันนี้เรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ชุด on grid นะครับชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ติดตั้งที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับบ้านคุณทิพย์ครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ เป็นชุด 3.3 กิโลวัตต์ครับวันนี้เราติดตั้งแผง 550 วัตต์ยี่ห้อ PSI ทั้งหมด 7 แผงนะครับ วันนี้เป็นหลังคา CPAC นะครับขั้นตอนแรกบนหลังคา CPAC เราต้อง เปิดหลังคานะครับเพื่อหาจันทันครับ ตรงที่เราจะยึด ตัวไทฮุกลงไปนะครับนี่ครับจันทันเหล็กนะครับ เปิดหลังคาทุกตำแหน่งครับที่มีจันทันนะครับ เพื่อความแน่นหนาในการยึดไทฮุกนะครับ ถ้าเราเปิดหลังคาเสร็จแล้วนะครับเราจะนำแผ่นหลังคาขึ้นมาครับตัดแต่งเจียครับ นี่ครับ เราจะตัดแต่งเจียแผ่นหลังคานะครับ ก่อนที่เราจะยึดตัวไทฮุกลงไปครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็จะได้ แผ่นหลังคาที่เรียบหนึ่งข้างนะครับอีกข้างนึงก็ จะนูนเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เป็นหลังคา CPAC ครับ ตัดแต่งเจียครับ ทุกช่องจันทันครับที่เราจะยึดตัวไทฮุกนะครับ เราก็จะตัดแต่งเจียทุกช่องนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตัดแต่งเจียครับหลังคาจะโก่งขึ้นมาครับจะมีช่องว่างน้ำอาจจะเข้าได้นะครับ แต่ถ้าเราตัดแต่งเจียแล้วไม่มีน้ำเข้าแน่นอนครับตรงที่เราใส่ไทฮุกนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการตัดแต่งเจียนะครับแผ่นหลังคาครับ แผ่นหลังคาที่ยกขึ้นมานะครับคือทุกตำแหน่งที่เราจะใส่ไทฮุกนะครับ
ได้เจ็บแผ่นลวดอยู่ไง
ตรงนี้ครับตัวไทฮุกครับที่เราจะเอายึดลงไปที่ตัวจันทันนะครับ เราจะยึดตรงจันทันเหล็กแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็จะยึดน็อตลงไปครับ
ลงไปแล้วลงไปเดินท่อลุ่มแล้ว
นี่ครับอย่างน้อยต้องได้น็อต2ตัวนะครับ ขั้นต่ำครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่แน่นหนาครับรับรองครับไม่มีหลุดครับ นี่ครับถ้าจันทันใหญ่นะครับเราสามารถใส่น็อตไปได้3ตัวครับ ตรงนี้ใส่3ตัวได้ก็ใส่3ตัวนะครับ บางบ้านลูกค้าจันทันเล็กนะครับก็ใส่น็อตได้แค่2นะครับ ตรงนี้จันทันใหญ่ครับ นี่ครับแน่นหนาครับ ที่เราน็อตรองนะครับเพราะว่าจันทันของลูกค้าอยู่สูงนะครับเราต้องลองไม่ให้ ตัวไทฮุกกระดกขึ้นมาครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคาครับที่เราตัดแต่งเจียไว้นะครับ มาวางทับตรงตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับ ก็จะเรียบครับไม่มีโก่งขึ้นมานะครับ นี่แผ่นหลังคาก็จะเรียบเนียนนะครับนี่ครับ ไทฮุกอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนการยึดไทฮุกนะครับ เราจะทำแบบนี้ทุก ตัวนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังทำการตัดแต่งเจียแล้วก็ใส่ตัวไทฮุกไปด้วยนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการยึดไทฮุกนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึดไทฮุกนะครับครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการนำรางเลียวนะครับตัวนี้ครับรางเลียวครับ นะครับขึ้นมายึดกับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้ครับ นะครับตอนนี้เราทำการยึดตัวไทฮุกนะครับกับบนหลังคา CPAC เรียบร้อยครับตอนนี้เรากำลังทำการ นะครับตอนนี้เราทำการยึดรางเลียวครับ นี่ครับ เรานำรางเลียวนะครับขึ้นมายึดติดกับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้นะครับ แน่นหนาครับนี่ครับ โยกยังไงก็แน่นหนาครับ หนาว่าโยกตัวเดียวนะครับตัวนี้ รางนะครับยาว4เมตร80เซนนะครับ ราง1เส้นใส่แผงได้4แผงนะครับ ชุดนี้เราติด7แผงครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการยึด รางเลียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ2เส้นครับข้างบนข้างล่างนะครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเดินท่อนะครับ เดินท่อสำหรับร้อยสาย PV นะครับสายโซลาร์เซลล์ครับนี่ครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราก็จะใช้เป็นท่อเหล็กนะครับเดินใต้หลังคาครับนี่ครับ เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับท่อเหล็กครับ โอเคนี่ครับ ปลอดภัยครับได้มาตรฐานครับ ตอนนี้กำลังทำการเดินท่อนะครับ เพื่อร้อยสาย PV ครับสายโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ บนฝ้าเพดานนะครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็ก EMT ครับเดินไปถึงตรงตำแหน่งที่เราจะติดตู้ควบคุมนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับท่อเหล็กครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ บนฝ้าเพดานก็เป็นท่อเหล็กนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ก็เป็นท่อเหล็กนะครับ นี่ครับตอนนี้เราทำการเดินท่อเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการร้อยสายนะครับ สาย PV ครับ สายโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด1 string ครับ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยว
ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการร้อยสายนะครับ นี่ครับสาย PV นะครับสายที่เราใช้ครับสายโซลาร์เซลล์ครับเป็นสายแดงดำนะครับ สีแดงขั้วบวกครับสีดำขั้วลบ ใช้สายยี่ห้อ PSI ครับ4 square มิลครับทนแรงดันได้ 1,000 โวลต์นะครับ
แห้งอยู่วะ
แล้วก็มีสายกาวนะครับทองแดงเบอร์ 10 ครับ เชื่อมต่อสายกาวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราติดตั้ง 5 แผงนะครับแผงละ 50 โวลต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 450 โวลต์นะครับ นี่ครับชุดนี้ครับ ทนแรงดันได้สบายครับ ตอนนี้กำลังจะสอดสายนะครับ
กาแฟดีเกินอ่ะหายใจประทันหัวใจแล้วเนี่ย
เข้าในท่อเฟกเหล็กกันน้ำครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการนะครับ ร้อยสายนะครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใต้แผ่นหลังคาครับแล้วก็ใส่เป็นเฟกเหล็กนะครับ ปิดทับลงมาเลยนะครับ นี่ครับไม่มีทับสายนะครับ นี่ตรงนี้ เป็นสายขั้วบวกนะครับฝั่งนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นขั้วลบนะครับ ตอนนี้เราทำการ ร้อยสายเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเรา จะทำการเข้าหัว MC4 นะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการเข้าหัว MC4 นะครับฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว MC4 ฝั่งนี้เป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบฝั่งขั้วบวกนะครับ จะเป็นตัวผู้ครับ นี่ครับเข้าหัว MC4 ครับ ดันเข้าไปให้สุดครับตัวนี้จะมียางกันน้ำนะครับอยู่ข้างในครับนี่ครับ หัว MC4 รุ่นนี้นะครับทนแรงดันได้ 1,500 โวลต์นะครับ
รู้สึกว่ามันดีอะ ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ครับ เข้าหัว MC4 ครับ
ก็ให้ชม
นี่ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขั้วลบครับ ฝั่งนี้ขั้วลบครับเข้าหัว MC4 เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับนี่ครับ แน่นหนาครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัว MC4 เข้าไปครับดันเข้าไปให้สุดก่อนนะครับเสร็จแล้วจะดึงไม่ออกครับ ยางรองกันน้ำครับ เช็คทุกตัวครับว่าต้องมีนะครับ ถ้าไม่มียางรองกันน้ำต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องไม่มีน้ำเข้าครับ เสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว MC4 นะครับ นี่ครับหัว MC4 ครับ ยี่ห้อ PSI ครับ แรงดัน 1,500 โวลต์ครับ สบายมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับเดินท่อร้อยสายครับเข้าหัว MC4 ครับติดรางครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการ ขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผง 550 วัตต์ยี่ห้อ PSI นะครับ เวลาวัดอยู่ข้างล่างจะได้อยู่ประมาณ 40-45 โวลต์นะครับตอนนี้ได้ 42 โวลต์ครับ นี่ครับเช็คชัวร์ 100% ครับ ก่อนจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด 7 แผงครับก็จะวัดทั้งหมด 7 แผงนะครับก่อนขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผงที่ 1 ครับ หลังคาไม่สูงนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับแผ่นที่1ครับ ตรงแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับจะมีตัว mid clamp นะครับตัว end clamp นะครับนี่ครับตัวยึดจบของแผงครับนี่ครับตัวนี้ จะเอาไว้ ยึดแผ่นแรกกับแผ่นสุดท้ายนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ mounting ครับยี่ห้อ PSI ครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับ นี่ครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับ ตรงหมุดเล็กๆข้างบนก็จะไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ
แล้วก็ขยับ
นี่ครับหมุดเล็กๆครับนี่ครับ นี่จะใส่แผ่นแรกแผ่นสุดท้ายนะครับ
ดังขึ้นแหมอีก โอเคมอง ไม่ได้เลยไม่ได้เลย บอกเป๊ะเลย ขยับอยู่
นี่ครับ ตัว end clamp ครับจะยึด ตัวนี้จะไว้อยากลงที่ขอบรางครับอันนี้อยากลงที่ขอบแผงนะครับ นี่ครับ แผ่นแรกครับ แผ่นที่2ครับขึ้นมาแล้วครับ <laughs> บนหลังคาครับเดี๋ยววิ่งครับ ล่นเอาครับ นี่แผ่นที่2ครับ ตรงช่วงยึดระหว่างแผงนะครับ นี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมด7แผงครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับเราจะใช้ cable tie นะครับ
จำแล้ว มาได้จำ
ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับรัดตรงช่วงต่อนะครับตรงหัว MC4 ครับ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนโดยตรงครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยนะครับ
มาไป ต้องดึงขึ้นไปคิวดึงขึ้นไปเนาะ
ตรงช่วงยึดระหว่างแผงครับก็จะมีตัว mid clamp นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัว mid clamp ครับผม ตัวยึดระหว่างแผงนะครับก็จะทรงประมาณนี้ครับ
ดึงขึ้นไป
ก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับนี่ครับ
ไหนอะ
ช่วงระหว่างแผงแล้วก็เล็งระยะนะครับนี่ครับเล็งแนวเชือกครับ นะครับเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับตัวนี้ตัว mid clamp ครับ ตัวยึดระหว่างแผงนะครับ แผ่นที่2ครับเสร็จเรียบร้อยครับ แผ่นที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ ทุกแผ่นนะครับเราก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ แผ่นที่4ครับมาแล้วครับ
เอาผมจะล่นมาตัวเยอะละ
แผ่นที่5ครับขึ้นมาแล้วครับ
เอามีดมาหมดละ
แผ่นที่6ครับมาแล้วครับ เราก็ทำด้วยความระมัดระวังที่สุดนะครับ ตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทครับข้างล่างครับ วันนี้ก็ไม่ได้สูงมากครับ แต่หลังคาชันนิดหน่อยครับ แผ่นนี้แผ่นที่6แล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่7ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้ครับ ชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ทุกแผ่นครับเราก็ทำเหมือนกันทุกขั้นตอนเลยนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ใช้ cable tie ครับ ล็อกตรงช่วงต่อครับ
กูซ้อนอะไร ซ้อน
ตรงนี้ครับนี่ไม่ให้หัว MC4 ครับโดนแดดโดนฝนโดยตรงครับ ยืดอายุการใช้งานและความปลอดภัยนะครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงก็ใช้ตัวมีดแคมครับ
อยู่ดึงขึ้นไหม
นี่ครับตัวมีดแคมครับ ถ้าตรงแล้วก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับใส่ค่าทอกลงไปที่สว่านนะครับไม่ให้แน่นเกินแล้วก็ไม่ให้หลวมนะครับ จะพอดีครับ ตัวยึดจบก็เป็นตัว N-clamp เหมือนเดิมครับนี่ครับ
เจ้า
นี่ครับตัว N-clamp ครับยึดจบครับแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับ อย่างขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับ จะใช้ตัวล็อกกาวนะครับตัวนี้ครับ นี่ตัวล็อกสายกาวนะครับ เราใช้สายเบอร์10ทองแดงครับเพื่อเชื่อมต่อชุดสายกาวเข้ากับชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับเราจะใส่แบบนี้ครับ นี่ก็มีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงครับขอบรางครับ นี่ครับตัวล็อกสายกาวครับ แน่นหนาครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้สายกาวนะครับสายทองแดงเบอร์10ครับ ใส่เข้าไปตรง ร่องกาวครับ เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับรั่วลงแผงครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับจะไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานแล้วก็ อุปกรณ์ก็จะไม่พังเสียหายด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะยึดลงไปครับเราต้องปอกให้เห็นสายทองแดงครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกลงไปเลยนะครับ ครับล็อกให้แน่นครับทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ ตอนนี้ครับ งานติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับ ชุดตู้ควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งรางไวเวครับ วันนี้เป็นตู้ไฟ1เฟสนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งตู้ combiner ครับก็ตัวอินเวอร์เตอร์ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับเป็นสาย PV นะครับที่เดินจาก แผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาครับเข้าที่ตู้ combiner นะครับชุดนี้เป็นเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับเสริมกันฟ้า DC นะครับชุดนี้เป็น ชุดที่ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เสริมกันฟ้า AC นะครับชุดนี้เวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่าไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับชุดนี้เราต่อสายกาวครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็น ตู้อินเวอร์เตอร์ครับ นี่ครับ การเชื่อมต่อสายเสร็จเรียบร้อยครับ1 string ครับวันนี้ นี่ครับ Wi-Fi ครับรับส่งสัญญาณครับ ฝั่งนี้ครับ ตู้คอน sumer ครับบ้านลูกค้าครับเราใส่ CT กันย้อนครับกันไฟย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ เวลาโซลาร์เซลล์ผลิตได้เกินครับบ้านลูกค้าใช้ไฟน้อยนะครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้าครับผมตัวนี้เป็นมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับ นี่ครับ CT ครับต้องมีบ้านทุกหลังครับถ้าติดโซลาร์เซลล์ต้องมีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการทดสอบระบบนะครับ เชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ โซลาร์เซลล์ผลิตได้ตอนนี้ 2,683 วัตต์นะครับ เปิดแอร์ 24,000 BTU 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ แสงสว่างครับ ปลั๊กไฟครับ พัดลมครับ นี่ครับ ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ผลิตได้ 2,600 กว่าวัตต์นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงเวลานี้บ่ายโมงนะครับ ช่วงเวลาที่ผลิตไฟได้ดีที่สุดก็ช่วง 11 โมงเที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2นะครับ ช่วงพีคนะครับ ผลิตไฟได้เต็มที่นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการทดสอบระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เก็บงานครับ เช็ครายละเอียดครับ ตอนนี้ครับเราทำการ ตรวจสอบระบบครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ชุดนี้ครับ ระบบ on-grid 3.3 กิโลวัตต์นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับ ชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับ วันนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่อำเภอสันกำแพงนะครับบ้านคุณทิพย์ครับ ขอบคุณคุณทิพย์ครับ และครอบครัวครับที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์อินเตอร์ซิสเต็มยินดีให้บริการครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณคุณทิพย์มากครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ